สวัสดีครับพี่กอวันนี้เราจะมาแจก Reshade Comic กันนั่นเองนะครับผมเป็น Reshade ที่เดี๋ยวนี้หากันให้ควักอะเห็นเต็ม TikTok เลย เป็น Reshade ที่หากันให้ควักอะหากันให้ระนาวอะแม่งหากันแบบเต็ม feed TikTok อะ ไม่พูดมากอย่างแรกเข้า Discord มาก่อน เข้าดิสมาปุ๊บกดรับยศให้เรียบร้อย รับยศเสร็จต้องไปรับยศอีกทีหนึ่งเป็นไงกูมี2ต่อ รับยศตรงนี้อีกทีหนึ่ง พอรับยศเสร็จแล้วจะเห็นห้อง Free for you กดเข้าไป นี่กดตรงนี้โหลดได้เลย ปึ๊บ ดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเห็นไฟล์ด้านซ้ายมือนี่ไหมคลิกขวาแตกไฟล์ได้เลยครับปึ๊บ เข้าไปที่โฟลเดอร์ปึ๊บปึ๊บ จะเห็นอยู่3ไฟล์นี้นั่นเอง อันที่3ไม่ต้องไปยุ่งครับผมเขียนไว้ README จะอ่านก็ได้ไม่อ่านก็ได้ใครที่ดูคลิปนี้ทำได้เลยไม่ต้องอ่านหรอก อย่างแรกเรา เข้าไปที่ไฟล์โฟลเดอร์ FiveM ครับคลิกขวา Open File Location ของ FiveM ขึ้นมา จะได้หน้าต่างด้านขวานี้ขึ้นมา เข้าไปที่หอยทาก เข้าไปที่ plugin นะครับแล้วก็ลากไฟล์ dxgi ใส่เข้าไปปึ๊บแต่ผมลากใส่ไปแล้วกดข้างบนเลยนะใครที่ขึ้นอย่างเงี้ยกดข้างบน ของผมลากใส่ไปแล้วไงโอเค ต่อไป reshade เข้าไปโฟลเดอร์ reshade ปุ๊บ อันนี้คือตัว reshade นะครับอันนี้ คือตัว reshade เราลากใส่ไว้ไหนก็ได้ที่เราใส่ไว้เลือก reshade โอเค มาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในเกมกันครับ เข้ามาในเกมละ อย่างแรกกดใส่ reshade เลย ปึ๊บ ใส่มาแล้วเรียบร้อย แต่ทุกคนงงไงว่าทำไมมันไม่ขึ้น ผมปิดไว้ <laughs> ปึ๊บ นี่เป็นไง การ์ตูนสวยๆเลยเดี๋ยวไปดูในโรงเรียนบ้าง อันนี้อยู่เซิร์ฟอะไรเนี่ยอะไรไม่รู้เข้ามามั่ว เอาเฮ้ย เดี๋ยวเปิดเสียงเกมก่อนแป๊บนึงนะ เป็นไง แจ่มเลย คือแจ่ม สวยๆเลย ก่อนจากกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคนเจอกันไปหาแม่มึงไอ้ลูกเลว แหมปิดคลิปดีไม่ได้เลย